ท้าทายที่ระยะทาง 25 เมตรครับ มาเลยครับ
โอ้ย โอ้ยสุดอะเจ๋ง
โอ้โห โอ้นี่เขาลอยในอากาศนานมากนะครับ
เฮ้ย
อ๋อเป็นตะแกรง เฮ้ยมันเกือบเหมือนเกือบ90ยังไงไม่รู้อะ
แทบจะตั้งฉากอะนะ
ที่ความสูง 5 เมตรครับ โจทย์แรกเราท้าทายที่ 5 เมตรครับ เนี่ยที่ผมอธิบายว่าถ้าเลยเนินนะครับ
โหแล้วเนินไอ้ตรงฐานราบอะแคบนิดเดียวอะ
ไปแล้วครับ
ครับ
ความสูงเพิ่มเป็น 6 เมตรครับ
ลมแรงมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โคตรสูงเลยอ่ะ